ว่าไงจ๊ะครูดอย ลงดอยมาแล้วเหรอจ๊ะ หรือว่าพี่สองคนอะแกล้งแต่งตัวจนๆ เพราะว่า กลัวต้องเลี้ยงกีวีมันใช่ไหม <laughs> พี่สองคนอะเป็นถึงประธานบริษัทแต่ต้องปลอมตัวเป็นคนจนๆ เพื่อมากินข้าวกับกีวีเนี่ยนะ
กีวี
อ้าวพี่นีสวัสดีค่ะ
มานานยัง
ไม่นานเลยค่ะพี่
กีวี ขับรถมาเหนื่อยไหมมาตั้งไกลนี่
ไม่เหนื่อยเลยค่ะพี่
กีวีเป็นไงบ้างสบายดีไหมเนี่ย
สบายดีค่ะพี่ แล้วพี่ล่ะคะเป็นยังไงบ้าง ตอนเนี้ยทำงานอะไรอยู่เอ่ย
พี่ก็เรื่อยๆนะกีวี ทำงานเป็นพนักงานบริษัทธรรมดาแหละ
อืม
สั่งอะไรหรือยังเนี่ย
เอ่อยังเลยค่ะพี่ เนี่ยก็ว่าจะรอสั่งพร้อมพี่อะค่ะ
อืม
เอ่อ พี่นีคะ เรา สั่งอะไรที่มันไม่แพงมากได้ไหมคะ กิวิจะ แบ่งเงินบางส่วนนะคะไปซื้ออาหารให้เด็กบนดอยเขา
กีวี เงินเดือนน่ะหมื่นกว่าบาทยังต้องเอาเงินแบ่งไปซื้ออาหารให้เด็กๆด้วยเหรอ
ใช่ค่ะพี่ เด็กๆอ่ะน่าสงสารมากเลยนะคะ บางคนน่ะ จนมาก แถมยังมีอีกหลายชีวิตอะที่ต้องดูแลอีกนะคะ ส่วนบางคนน่ะ ไม่มีพ่อแม่ กีวีก็เลยใช้เงินเดือนของกีวีเนี่ยแหละค่ะ ในการซื้ออาหารแบ่งไปให้เขาอะค่ะ
หืม งั้นทั้งโรงเรียนน่ะไม่เป็นลูกแกหมดหรอมั้งกีวี่ เอาอย่างนี้ไม่เป็นไร เดี๋ยวมื้อเนี่ยฉันเลี้ยงเอง แกจะได้เหลือเงินน่ะไปซื้อข้าวให้ลูกๆแกไง
ไม่เป็นไรเลยค่ะพี่ พี่อะก็ยังมีค่าใช้จ่ายอย่างอื่นอีกตั้งเยอะนี่คะ
ฉันไม่เป็นไรหรอกกีวี่ฉันน่ะตัวคนเดียวแต่แกน่ะสิเลี้ยงลูกทั้งโรงเรียนน่ะ เราก็กินอะไรง่ายๆก็พอแหละ ไม่ต้องไฮโซหรูหราอะไรมากหรอก ขอแค่พวกเราอ่ะได้มาเจอกันแค่เนี้ยพี่ก็ดีใจแล้ว
อย่างนั้นน่ะหนูขอบคุณพี่มากเลยนะคะ
จ้าไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปเอาเมนูมาสั่งกาแฟ
ได้เลยค่ะ
อ่ะกีวี่ นี่
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราพวกนั้นมาเราค่อยสั่งอาหาร
ได้เลยค่ะพี่
ขับรถมากี่ชั่วโมงเนี่ย
ประมาณสามชั่วโมงได้อะค่ะ
โอ้กีวี่ไปนอนบ้านพี่ไหม
ไม่ได้หรอกค่ะพี่ เดี๋ยววันนี้หนูต้องรีบกลับไปหาเด็กๆอีก
โอ้ลูกเยอะก็อย่างเงี้ยเนาะ เดี๋ยวพวกนั้นก็มาแล้วเมื่อกี้พี่โทรหาพี่แจงพี่แจงบอกว่าใกล้จะถึงแล้วนะ
สงสัยติดธุระแล้วมั้งคะ
อ้าว กีวี พี่นี สวัสดีจ้า ว่าไงจ้าครูดอย ลงดอยมาแล้วเหรอจ๊ะ
อ๋อ มาสักพักแล้วน่ะ
อืม
บี วันนี้บีสวยมากเลยนะ
มันแน่นอนอยู่แล้วกีวี เจอเพื่อนทั้งทีอ่ะ มันก็ต้องจัดเต็มหน่อยไหมล่ะ แล้ว นี่นัดเพื่อนทั้งทีอ่ะ ทำไมไม่นัดร้านที่มันหรูๆหน่อยล่ะ อ๋อ หรือว่ากลัวกีวีไม่มีตังค์จ่ายอ่ะ
พี่ว่า ร้านนี้ก็น่ารักดีออก จำเป็นต้องหรูขนาดนั้นเลยเหรอสำหรับพวกเราอ่ะ
อืม ก็อืมน่ารักก็น่ารักจ้ะ
แจ้ง
อ้าว ทุกคนมาแล้วอ่ะขอโทษนะที่ให้รอนาน
โอ้ยไม่เป็นไร
พี่แจงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นั่ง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 นี่เดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวฉันไปเอาเมนูมาให้เอากาแฟก่อนเนาะ
เอ้ยเดี๋ยวไปช่วย
เอ้ยไม่ต้องแค่
เอ้ยเดี๋ยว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  พี่นี พี่แจง ทำไม พี่สองคนแต่งตัวแบบนี้ล่ะจ๊ะ กีวี่อ่ะมันอุตส่าห์ขับรถมาตั้งไกลนะ แล้วอีกอย่างอ่ะพี่สองคนอ่ะเป็นถึง ผู้บริหารอีกคนก็เป็นถึงเจ้าของบริษัทอ่ะ แต่งตัวแบบเนี้ยมันไม่ให้เกียรติกันเลยนะ อ๋อ ดูละ หรือว่าพี่สองคนอ่ะแกล้งแต่งตัวจนๆเพราะว่า กลัวต้องเลี้ยงกีวีมันใช่ไหม
กีวีกีวีไม่ใช่อย่างนั้นนะ นี่บี
เอาน่าพี่แจง พี่นีพี่สองคนเนี่ยฉลาดจริงๆเลยนะ กีวี ฉันว่านะแกอะ น่าจะไปหางานดีๆทำนะ อีเงินเดือนครูบนดอยของแกอะมันก็แค่หมื่นนิดๆอะจะไปพอยาไส้อะไร เนี่ยเห็นไหมเลยทำให้ทุกคนอะ ต้องลำบากใจที่จะต้องมาเลี้ยงแกแบบเนี้ย พี่นีพี่แจง พี่สองคนอะเป็นถึงประธานบริษัทแต่ต้องปลอมตัวเป็นคนจนๆเพื่อมากินข้าวกับกีวีเนี่ยนะ <laughs> อะไรลูก
พอได้ละบี ทำไมหรอ ที่พี่อ่ะสองคนแต่งตัวกันแบบเนี้ย เพราะพี่อ่ะ เห็นว่ากีวี่อ่ะมันเป็นเพื่อนไงล่ะ มากินข้าวด้วยกันทั้งทีอ่ะพี่ก็ไม่อยากทำให้กีวี่มันอึดอัด กีวี่อ่ะมันอุตส่าห์เสียสละตัวเอง แล้วก็มีอุดมการณ์ ที่จะไปเป็นคุณครูช่วยเหลือเด็กอยู่บนดอยอ่ะ พี่อ่ะไม่อยากทำตัวให้เพื่อนมันต้องเปรียบเทียบจนละทิ้งอุดมการณ์อ่ะแกเข้าใจไหม เชิญค่ะ
พี่นีมีอะไรหรือเปล่าคะ
เชิญนั่งค่ะพี่วิว
จ้า
นี่พี่วิว พี่อ่ะขอยืมรถมอเตอร์ไซค์พี่วิวหน่อยสิ
ทำไมพี่นีไม่เอารถพี่นีไปล่ะคะ
พอดีพี่มีนัดกับเพื่อนน่ะเพื่อนพี่อ่ะเป็นครูอยู่บนดอยนู่น เงินเดือนแค่หมื่นกว่าบาทเอง พี่เลยไม่อยาก แต่งตัวอย่างนี้ขับรถหรูๆไปหาเพื่อนน่ะสงสารเพื่อนเดี๋ยวกลัวเพื่อนคิดมากน่ะ อืมเพื่อนพี่คนนี้เป็นคนดีมากเลยนะเสียสละตัวเองดูแลเด็กอยู่บนดอย ธุรกันดารแล้วก็ลำบากมากเลยล่ะ นานๆเจอกันทีก็อยากให้แบบรู้สึกดีๆต่อกันน่ะ อีกอย่างนะพี่วิวพี่จะรบกวนพี่วิวอ่ะขอยืมชุดของคนงานให้พี่หน่อย นะพี่จะยืมชุดเขาใส่ไป
ได้ค่ะพี่นีเดี๋ยววิวเตรียมชุดแล้วก็เอากุญแจมาให้นะคะ
จ้ะ ขอบคุณนะพี่วิว
ค่ะ
แจง แจง นี่นี่แก แกเปลี่ยนชุดได้ไหม แกไม่ต้องใส่ชุดหรูกระเป๋าแบรนด์เนมแกไม่ต้องเอาไปนะ ก็ใส่ชุดธรรมดาแหละ เออ สงสารไอ้กีวี่มันนะ มันจะได้ไม่รู้สึกอายหรือว่าน้อยเนื้อต่ำใจที่เราแบบใส่เสื้อผ้าเหมือนดูดีกว่ามันอะนะ ได้ไหมแก แกโอเคใช่ไหม ได้ได้ได้เดี๋ยวเจอกัน แล้วแค่นี้นะแก
ใช่ บี นี่แกจะพูดทับถมกีวี่ทำไมอ่ะ พี่แต่งตัวแบบเนี้ยก็ดีแล้ว กีวี่จะได้ไม่ต้องรู้สึกเขินอาย นี่กีวี่อ่ะขับรถมาตั้งหลายสิบกิโลนะ กีวี่คงไม่ได้อยากจะมาเพื่อโอ้อวดอะไรแกหรอก กีวี่คงจะคิดถึงพวกเราแล้วก็อยากเจอพวกเราแหละ
พี่แจงพูดอ่ะก็ถูกของพี่แจงนะ แกมีความสุขเหรอ ที่ทำแบบนี้อ่ะ นานๆน่ะอุตส่าห์ได้มาเจอเพื่อนทั้งทีอ่ะ จะยากดีมีจนยังไงอ่ะ ยังไงมันก็เป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอบี พี่ว่าพวกเรานะควรจะชื่นชมกีวี่มากกว่า ถึงแม้พี่แจงอ่ะจะเป็นผู้บริหาร แล้วพี่อ่ะจะเป็นเจ้าของบริษัท พี่ว่าเราอ่ะยังเก่งสู้กีวี่ไม่ได้เลยนะ กีวี่อ่ะเงินเดือนหมื่นกว่า ทำทุกอย่าง เสียสละตัวเองดูนักเรียนเป็นสี่สิบห้าสิบคนอยู่บนดอยนู่น ร้อนก็ร้อนธุระกันดาร กว่าจะลงมาหาเพื่อนทั้งทีสามสิบสี่สิบกิโล เป็นแก แกเสียสละแกทำได้ไหม แจงแกทำได้ไหม
โอ้ยไม่ได้หรอก
พี่ยังทำไม่ได้เลย แล้วดูกีวี่มันทำสิ คนจะชื่นชมมากกว่าเนาะแจงเนาะ
อืมใช่ เฮ้ย ฉันคิดอะไรออกแล้ว นี่ ฉันว่า ฉันอะอยากตั้งมูลนิธิ ช่วยเหลืออาหารกลางวันเด็กให้กีวี่มัน นี่ว่าดีไหม
เออ ดีเลยนะ เนี่ย กีวี่อ่ะ จะไม่ต้องใช้เงินเดือนตัวเองไง และจะได้เหลือเงินมาเที่ยวหาพวกเราบ่อยๆไง
เออ นี่ บี แกก็ด้วยนะ นี่ รวยนักไม่ใช่หรอ แกต้องรู้จักแบ่งปันบ้างนะ
อืมเนี่ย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 
อืม
อืม
พวกซื้อเสื้อผ้ากระเป๋าอะไรอย่างเงี้ย
ขอได้ไหม
เอามาช่วยเหลือคนอื่นบ้าง
อืม ก็ได้
ยังไงอ่ะกีวีต้องขอบคุณทั้งสองคนแทนเด็กๆมากๆเลยนะคะ ที่ช่วยเหลือเด็กๆอ่ะ ยังไงกีวีอ่ะก็จะไม่ละทิ้งอุดมการณ์ของกีวีแน่นอนเลยค่ะ แล้วพวกพี่ทั้งสองคนอ่ะคราวหลังอ่ะก็ไม่ต้องแต่งตัวแบบนี้มาก็ได้นะ แต่งตัวตามปกติเถอะกีวีเข้าใจยังไงเราก็เป็นเพื่อนกันนี่คะ
อืม ไป สั่งอาหารกันได้ละ วันเนี้ยให้บีมันเลี้ยง
เอ้า
เย้
มันรวยสุดไงวันเนี้ย
โอ้อะไรกันเนี่ยทุกคนก็ได้ก็ได้ น้องคะขอเมนูหน่อยค่ะ อ่ะอยากกินอะไรก็สั่งสั่งไปเลยละกัน
เฮ้ยก็ต้องเอาที่แพงที่สุดหรูที่สุดสิเนาะ
ใช
เนี่ยแต่งตัวหรูที่สุดแล้วเนี่ย
่ ล็อบสเตอร์มีไหมร้านนี้
โอ้ยไม่ถึงขั้นนั้นหรอกค่ะ เอาแบบนิดเดียวพอเนาะ
ขอบคุณนะบี
ไม่เป็นไรกีวี่ไหนๆแกก็อุตส่าห์ลงมากินข้าวกับพวกเราทั้งทีเนาะ
วันหลังนะเราต้องขึ้นไปหากีวีดีไหม
ใช่ใช่ใช่
เออแล้วก็เอาเสื้อผ้าอะไรไปให้เด็กๆด้วยดีไหม
ดีเลย
อืม
เออของบี